วันที่หนึ่งตุลาเราก็จะได้ดูธี่หยดภาคสามกันแล้วนะครับมหากาพย์คนชนผีระหว่างครอบครัวของพี่ยักษ์กับอีผีชุดดำที่คราวนี้มันมากันเยอะเลยและถ้าคุณอยากดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่น YouTube Premium ช่วยได้ครับเริ่มต้นเพียงสี่สิบเก้าบาทรายเดือนหนึ่งร้อยเก้ารายปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมีทุกแอปสตรีมมิ่งทั้ง Netflix iQIYI Max โฟร์ เค Disney ChatGPT และ Canva การันตีโดยผู้ใช้กว่า เจ็ดหมื่น รายสนใจติดต่อ ไลน์ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ได้เลย เออนึกว่ามันจะจบตั้งแต่ ภาคที่สองแล้วสำหรับผมแล้วก็ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คิด เหมือนกันว่า มหากาพย์ของอีผีชุดดำเรื่องราวของผีชุดดำน่ะมันจบไปตั้งแต่ภาคที่สองจบอย่างสมบูรณ์แล้วด้วยนะมันไม่ควรที่จะต่อเรื่องราวของผีชุดดำมาในภาคที่สามได้แต่ก็เข้าใจว่าเขาคงอยากให้ เรื่องราวของผีชุดดำมันมีครบทั้งสามภาคแล้วก็ไม่รีบไม่เร่งรีบที่จะไปเล่าในส่วนของ part อื่นๆพวกเอ่อพวกเสือสมิงเขาขวางอะไรประมาณเนี้ยกับเรื่อง part อื่นๆไปคงจะเก็บไว้ไปเล่าเป็น ไตรภาคต่อไปมากกว่าหรือภาคแยกต่อไปมากกว่า เพราะว่าเอ่อการที่จะใช้ ชื่อธี่หยดหรือจักรวาลของธี่หยดในในไตรภาคต่อไปผมคิดว่าคง เขาจะใช้คงไม่ได้ใช้ชื่อธี่หยดแบบเต็มๆแล้วแหละเหมือนกับเอ่อเหมือนกับจอห์นวิกแหละมั้งจอห์นวิกพอมีภาคแยกออกไปเนี่ย มันมัน มัน ก็ อย่างบัลเลริน่าเขาก็ใช้คำว่า The World of John Wick ใช่ไหมอย่างธี่หยดเนี่ยพอมันจบเรื่องของผีชุดดำที่เกี่ยวกับ บทสวดของธี่หยดคำว่าธี่หยดแล้วเนี่ย พอมันไปเล่นเรื่องอื่นๆเป็นพวกสมิงหรือเรื่องอาถรรพ์ในป่าต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับ ผีชุดดำแล้วเนี่ยมันจะยังใช้ชื่อหนังคำว่าธี่หยดได้ไหม ผมก็เลยคิดว่าเออโอเค ถ้า ให้มันจบไตรภาคหนึ่งละไตรภาคที่สอง ถ้าใช้คำว่าธี่หยดไม่ได้มันก็คงจะมีคำสร้อยเป็นจักรวาลธี่หยดหรือภาคแยกหรืออะไรก็แล้วแต่ผียักษ์เสือสมิงเขาขวางอะไรก็แล้วแต่เป็นตอนๆไปแต่มันอยู่ในจักรวาลของธี่หยด เป็นที่เรารับรู้กันได้แต่กับภาคที่สามเนี่ยเราคาดหวังอะไร มันมีความคาดหวังไหมกับภาคที่สาม บอกตรงๆว่า ตอนที่รู้ว่ามันจะมีภาคสามมันก็คาดหวังอะนะแต่เราไม่ยังตอนนั้นแรกๆอะเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเล่นเล่นในส่วนของ ผีชุดดำเหมือนเดิมหรือไปเล่นกับเสือสมิงแล้วถ้าเล่นกับเสือสมิงโอ้โหอันนี้น่าดูมากคือน่าติดตามแล้วก็มีความคาดหวังสูงแต่พอแต่พอ อ่า ภาคสามรู้ว่าภาคสามมันมาเกี่ยวกับ อีผีชุดดำเหมือนเดิมความคาดหวังมันก็เลยไม่ได้คิดว่ามัน น่าจะมีความน่าดูเพราะเราดูและแล้วรู้เรื่องสนุกกับเรื่องราวของผีชุดดำกับครอบครัวพี่ยักษ์เนี่ยมาจนอิ่มแล้ว พอมาเป็นธี่หยดภาคสาม แล้วเล่นกับเรื่องเท่าที่ดูตัวอย่างมันเป็นเรื่องต้นกำเนิดของ ของผีชุดดำกับ ลัทธิอีกลัทธิหนึ่งที่เอามาบวกกันเข้ามาผสมกันเข้ามาเพื่อให้มันมีเส้นเรื่องหรือเนื้อเรื่องที่แน่นขึ้น ให้พอที่จะทำเป็นหนังเรื่องหนึ่ง สองชั่วโมงกว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าได้เนี่ยก็คือ ผมก็ ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าเนื้อเรื่องมันจะสนุกได้เท่าเดิมเพราะมันเหมือนกับการหยิบมาผสมกันมากกว่าเพื่อให้มันจบไตรภาค แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เปลี่ยนผู้กำกับด้วยด้วยลายเส้นของหนังเนี่ยมัน มันก็จะเปลี่ยนไปความจังหวะจะโคนความสนุกและมุกต่างๆจริตต่างๆที่เกี่ยวกับหนังเนี่ย คือ มันมีผลจริงๆเกี่ยวกับ เรื่องของการที่จะให้ผู้กำกับคนใดคนหนึ่งกำกับหนังเรื่องหนึ่ง เราดูหนังคนดูหนังผมเชื่อว่า มีมีมีหลายหลากแหละแต่โดยส่วนใหญ่คนที่ดูหนังจริงๆเขาจะตามเรื่องของผู้กำกับเขาจะเป็นแฟนของผู้กำกับคนนั้นคนนี้เพราะเขาถูกจริตกับ จังหวะ และลายเซ็นของผู้กำกับแต่ละท่าน อ่า เราถูกจริตเราชอบใจกับรสชาติของพี่คุยทวีวัฒน์วันทาแล้ว หนึ่ง สอง เราไม่ไม่ไม่ผิดหวังเพราะก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่มันเกินคาดหวังมาเยอะเกินคาดหวังหมายถึงไม่ได้คาดหวังถ้ามันถ้ามันไม่ผิดหวังก็คือ สมราคาค่าตั๋วไม่ได้เสียดายค่าตั๋วแต่พอมันเกินคาดหวังมันก็เลยเกินคุ้มราคาแล้วก็รู้สึกว่าเราได้กำไรในการไปดูธี่หยดภาคแรก จนมาถึงภาคสองภาคสองเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าเออมันจะดีกว่าภาคแรกไหมเพราะพวกเราชอบภาคแรกกันไปแล้วพอภาคสองมันให้เกินคาดอีกเราได้กำไรมากกว่า ที่เราคาดหวังอีกมันก็เลยยิ่งสนุกมันก็อิ่มเอมไปแล้วทีนี้พอมันถึงจุดสูงสุดของ ธี่หยดภาคของเอ่ออีผีชุดดำแล้วเนี่ย มันยังมีอะไรให้ให้ให้น่าตื่นเต้นอีกไหมยิ่งมันมันเปลี่ยนผู้กำกับ ด้วยแล้วเนี่ยเปลี่ยนลายเซ็น ของผู้กำกับไปด้วยแล้วเนี่ยมันจะสนุกไหมมันก็มันก็มีความมีความ เสี่ยงอยู่สองอย่างก็คือ ดีเลยกับ ไม่ได้ดีเท่า ไม่ได้ดีเท่าผมเชื่อว่าผู้กำกับที่ที่มาทำภาคสามผมก็เชื่อว่าเขาก็มีดีอยู่ในตัวมีฝีมืออยู่ในตัวแต่ แต่ถ้าเราจะคาดหวังว่าจะได้รสชาติเดิมนั้นก็คือไม่ไม่ไม่ได้แน่นอนเพราะมันเป็นผู้กำกับคนละคนกันแต่ก็ลองดูครับเราจะไปดูรสชาติใหม่ของผู้กำกับคนใหม่ใน ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมรสชาติมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบหรือมันคุ้มราคาหรือ หรือไม่คุ้มราคาเลยมันก็ ก็เราต้องไปพิสูจน์กัน นะครับ เรื่องราวของธี่หยดจริงๆก็ อยาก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 เปลี่ยนไปไปไป part อื่นบ้างแล้วนะไอ้ไอ้ผีชุดดำนี่ก็ ก็ อิ่มกับมันแล้วล่ะไม่ไม่ได้คิดว่าจะตื่นเต้นกับมันก็โอเค เราเคยอ่าน อ่านนิยายของ เอ่อ เกี่ยวกับความเป็นมาของผีชุดดำนี่แหละแล้วก็ในภาคสามนี้ก็จะเล่าเรื่องต้นกำเนิดของ ผีชุดดำด้วยที่มันมาเกี่ยวโยงกับ เรื่องนี้แล้วมันก็มีวิธีการที่จะนำผีชุดดำกลับมาแล้วก็ ตัวโดนตัวที่สามของบ้านน้องยี่สุดแสนจะน่ารักแล้วก็โตมาเป็นสาวพอที่จะไฟกับผีได้แล้วด้วยเนี่ย มันก็คงจะมีความสนุกไปอีกแบบหนึ่ง character ของหนังธี่หยดที่เราคาดหวังในตอนนี้เราไม่รู้ว่าทิศทางของธี่หยดมันจะไปทางไหนระหว่างสยองขวัญ กับแอคชั่น ถ้าเป็นทางของ ผู้กำกับคนเก่าพี่คุยเนี่ยก็คือเราคาดหวังใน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 ความกลมกล่อมของแอคชั่นและ และและความสยองได้เพราะเราเห็นฝีมือมาแล้วแต่ทีนี้ พอมาภาคสามเนี่ย เอ่อ ความ ความ balance กันระหว่างความสยองขวัญกับความ แอคชั่นเนี่ยเขาจะเลือกไปทางไหนมากกว่ากันถ้าเขาไปเน้นความแอคชั่นจนลืมความสยองจนลืมเสน่ห์ ของความสยองผมก็ว่าน่าเสียดายนะเพราะว่า ลายเซ็นเสน่ห์ของธี่หยดก็คือความสยองไปพร้อมกับความแอคชั่นตื่นเต้นที่ พอดีตัวแต่ถ้ามันมีแอคชั่นที่มากเกินไปล้นจนเกินไปมันมันมันไปเน้นแอคชั่นเกินไปมันก็เลยดูมันมันจะดูเวอร์ไปสักหน่อย แล้วก็มันจะหลุดความเป็นหนังที่ ใช่แหละมันเป็นหนังที่ที่ที่เกินจริงแต่มันก็ ก็ ธี่หยดที่สองสองภาคที่ผ่านมาเรารับมันได้ในในบริบทที่ ที่เรา เราชินกับรสชาติมันแล้วแต่พอถ้ามันก้าวกระโดดไป มันเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนมือของคนปรุงแล้วเนี่ยแล้วมันยังก้าวกระโดดไปเป็นแอคชั่นที่มากๆแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงมากที่หนังเรื่องเนี่ย มันจะ มันจะถูกถูกทำให้ให้เสีย เสียเสน่ห์เดิมไป แต่ก็เราก็อาจจะได้เสน่ห์ใหม่ๆมานะก็ต้องลองไปดูกันอ่าผม ยังไงพวกเราทุกคนดูภาคหนึ่ง สองมาแล้วยังไงก็ต้องดูภาคสามอยู่แล้วและผมเชื่อว่าภาคสาม มันก็จะ มีดีในตัวของมันอาจจะ คาดหวังว่าให้มันดีกว่าหนึ่ง สอง มันมันมันคงเป็นไปได้ได้ได้ยากเนาะเพราะเราก็ ก็ก็ ดูเท่าที่ดูตัวอย่างแล้วกันผมผม ผม ประเมินตามตัวอย่างแล้วกันก็มันก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากหรือเกินกว่าหนังเรื่องอื่นๆเคยเสิร์ฟให้เราแล้วทีนี้พอมันมาเป็นหนังที่ต้องเล่ายาวขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงก็คอยไปดูกันครับกับภาคสามธี่หยด เรื่องนี้ผมไปดู พี่ยักษ์กับน้องยี่เท่านั้นครับแล้วก็ จ่าประพันธ์อีกคนหนึ่งนอกนั้นนอกนั้นนอกนั้นก็ตามมาตรฐานของเขาและ ไม่ได้คาดหวังกับเนื้อเรื่องก็ความคาดหวังก็คือดูให้มันครบทั้งสามภาคและ และ และและคาดหวังว่ามันจะไม่เป็น ก๋วยเตี๋ยวที่ถูกเทชามคว่ำชามทิ้งนะ <laughs> ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราสามารถกินได้หมดโดยที่โอเคมันก็สมราคาของมันที่เราจ่ายเพราะภาคหนึ่งสองเราเกินคุ้มเกินราคาที่เราได้มาแล้วภาคสามแค่ให้มัน พอดี กับราคาที่เราจ่ายไปอันนี้ก็พอใจแล้วธี่หยดไม่ถูกทำลายก็พอแล้ว ก็ รอดูกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าไปดูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นการคุย ก่อนดูธี่หยดภาคสาม และถ้าหากคุณคุณมีความคิดความเห็นยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม